ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วกับ Jossy Berry นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยจอก็จะมาทำคลิปเห่อแกะกล่องนั่นเองนะคะ อย่างที่หลายคนน่าจะเห็น vlog กันไปเรียบร้อยแล้วเนาะที่จอร์จกับเจอัมเนี่ยไปช้อปปิ้งที่ Fendi สาขาเอ็มโพเรียมมานั่นเองนะคะ ก็สืบเนื่องจาก vlog นั้นเลยเนาะวันนี้ดีใจมากที่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเรากำลังจะ อย่าด่าหนูนะแม่ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามา เปิดกล่องไปพร้อมกันเลยนะคะว่าข้างในนี้มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจอให้ดูตัวถุงก่อนเนาะก็จะบอกว่าถุงใหญ่มาก แต่ว่าถุงของ Fendi เนี่ยเป็นถุงที่สวยงามมากเลยนะคะนี่นะคะ อันนี้คือสภาพถุงเนาะก็จะมาเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะแล้วก็สังเกตดูนะว่าถุงของ Fendi เนี่ยเขาจะมีกิมมิคพิเศษก็คือเหมือนกับว่ามันจะเป็นเหมือนการระบายสีน้ำลงไปค่ะ เคยระบายสีน้ำตอนเด็กๆปะแล้วสีมันก็จะเป็นอะไรประมาณเนี้ย ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีโบอยู่ผูกอยู่สองข้างแบบนี้เลยนะคะ เห็นปะก็โบอันนี้ก็เขียนว่า Fendi โรมานะคะ น่ารักมากสีเหลืองกับดำเนี่ยเป็นอะไรที่เข้ากันมากๆเลยนะคะ จริงๆจะบอกว่าสีเหลืองเป็นสีโปรดของจอตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยนะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าเราเกิดวันจันทร์นั่นเองนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าสีเหลืองเนี่ยน่าจะเป็นแบบสีประจำวันเกิดของเราอะไรประมาณนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะมีชามเขียนว่าเป็นตัว F นะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ Fendi ห้อยไว้ตรงนี้นั่นเอง น่ารักมากเลย อ๋อ ตรงนี้มันจะเป็นแบบ เป็นเหมือนกำมะหยี่ค่ะทุกคนมันสามารถดึงออกมาได้นะ ในถุงนี้นะคะมันก็จะมีทั้งใบเสร็จแล้วก็มีของแถมที่SA ที่ช็อปนะคะเขาแถมให้กับจอสด้วย โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเอากล่องลงก่อน อันนี้ก็จะเป็นใบเสร็จนั่นเองนะจ๊ะ ก็ข้างในก็จะบอกราคาของกระเป๋าใบนี้นั่นนู่นนี่เนาะ โอเค เอาเป็นว่าเรื่องของราคาเนี่ยเดี๋ยวจะบอกตอนท้ายคลิปแล้วกันเนาะ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะได้สิ่งนี้นะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไร จริงๆมันจะเป็นเหมือนสติกเกอร์เอาไว้ติดกระเป๋าเดินทางของเรานั่นเองนะคะ อันนี้ก็พี่ SA ที่ช็อปนะคะเขาก็แถมมาให้นั่นเองนะคะ ขอบคุณคุณทิวลี่ด้วยนะคะ จริงๆจะบอกว่า Fendi เนี่ยพนักงานค่อนข้างน่ารักแล้วก็เป็นกันเองนะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยจอได้มีโอกาสได้เข้าไปที่ Fendi หลายสาขามากไม่ว่าจะเป็น The Emporium นะคะ ไอคอนสยาม สยามพารากอน ก็คือจะบอกว่าทุกสาขาเนี่ยพนักงานน่ารักหมดเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะไปช็อปที่ Fendi เข้าไปดูได้เลยเนาะโอเคค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นนี่เลยค่ะทาดา อันนี้จะเป็นซองอั่งเปานะคะ คือน่ารักมาก มันจะออกแบบมาเป็นแบบคล้ายๆ Fendi Bracket อะค่ะ ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีลวดลายสวยงามนะคะ จริงๆจะบอกว่าของขวัญชิ้นนี้เนี่ยเป็นของขวัญสำหรับ Top Spender ของทาง Fendi แต่ว่าทีนี้เนี่ยจอนไม่ได้เป็น Top Spender นะคะ แต่ว่าผู้จัดการช็อปเนี่ยคุณเอมี่คือน่ารักมาก แล้วก็ใจดีมาก เขาได้แถมให้กับจอนนะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่าแบบเป็นการขอบคุณอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ขอบคุณทาง Fendi มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่ามันเป็นยังไง โอเคค่ะ ต่อไปเรามาดูกันที่กล่องนี้เลยนะคะ อันนี้จอนหยิบออกมาจากถุงแล้วเนาะ ก็จะเป็นกล่องสีเหลืองแบบนี้ลักษณะคล้ายๆกับตัวถุงเลยนะคะ สังเกตดูว่าเขาก็จะเขียนว่า Fendi ไว้ข้างหน้านะคะ แล้วก็ลวดลายของกล่องก็เหมือนเดิมเลย จะเป็นเหมือนกับว่าแบบใช้สีน้ำ paint ระบายนะคะ สวยมาก แล้วก็เวลาเปิดเนี่ยมันจะเป็นกล่องแบบกล่องแม่เหล็กนะคะ ก็จะเปิดแบบนี้ พร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วก็เปิดเลยจ้ะทาดา พอเปิดออกมาแล้วนะคะ สิ่งแรกที่เจอก็จะเป็นกระดาษห่ออยู่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวจอร์จขออนุญาตเปิดก่อน คือมันจะมีสติกเกอร์แปะอยู่นะคะ คือจอร์จไม่อยากจะทำร้ายตัวกระดาษเนาะอ๋อตรงนี้จะมีเป็นคล้ายๆ น่าจะเป็น care card แล้วก็ authenticity card เนาะ เนี่ย ก็หลายๆชิ้นรวมกันอยู่ในซองแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่าว่านางมีอะไร ตื่นเต้นมากเลยค่ะทุกคน เพราะว่ากระเป๋า Fendi ใบนี้เนี่ยก็เป็นกระเป๋าที่จอร์จแบบมองไว้นานแล้วเหมือนกันเนาะทาดา ก็จะมาพร้อมกับถุงผ้าสีครีมแบบนี้เลยนะคะ ถุงผ้าเนี่ยก็จะเขียนว่า Fendi Roma เหมือนกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ให้ดูใกล้ๆโอ้ยสวยงามมาก เดี๋ยวจะขออนุญาตหยิบออกมานะคะ แล้วก็วางกล่องลงไป อย่าพังนะลูก นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นถุงผ้าแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเปิดออกมาเลยว่าข้างในจะเป็นยังไง ทาดา เริ่มเห็นน้องแล้วใช่ไหม เห็นแล้วใช่ไหมทุกคน นางคือ FENDI PEEKABOO นั่นเองนะคะ นี่เลยจ้ะ ไซส์นี้เนี่ยก็จะเป็นไซส์มินิ คือจะบอกว่าไซส์มินิของเขาเนี่ยค่อนข้างจุของได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีความอ้วน เดี๋ยวให้ดูก่อนแบบนี้นะคะ สีที่จอร์จเลือกมาเนี่ยก็จะเป็นสีครีมนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีแบบขาวครีม ความพิเศษของเขาคือตรงหูจับแล้วก็ตรงแถบบาร์ตรงนี้นะคะ จะมี detail เป็นลายงูนั่นเองนะคะ สวยงามมาก แล้วก็อะไหล่ก็จะเป็นสีทองนะคะ สวยมาก ตรงนี้ก็จะมีสาย strap ด้วยนะคะ สาย strap จะบอกว่าดีมาก เป็นสาย strap แบบหนังงูเหมือนกันเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นหนังงูสีดำแบบนี้ แล้วก็ ชอบตรงนี้มากคือมันน่ารักมากๆเลยเห็นปะมันจะเป็นห่วงอะค่ะทุกคนแล้วก็ตรงห่วงเนี่ยมันก็จะมีตัวหนังสือเขียนไว้ว่า Fendi ด้วยนะคะสวยมากกลับมากันที่ตัวกระเป๋านะคะก็จริงๆพี่ SA เนี่ยเขาได้ยัดกระดาษมาไว้ให้จอแบบนี้เนาะเพื่อเวลาที่เราเก็บเนี่ยเราต้องยัดกระดาษลงไปเพื่อทำให้กระเป๋าไม่เสียทรงนั่นเองค่ะ นี่ค่ะให้ดูข้างในนะคะข้างในก็จะเป็นอะไรประมาณนี้แล้วก็สิ่งที่จอชอบมากๆเลยก็คือตรงนี้ค่ะทุกคนเห็นปะชีมีตา monster นะคะก็จะมีตา monster อยู่ข้างในคือแบบน่ารักมากๆเลยนะคะกระเป๋าใบนี้เนี่ยจริงๆเราสามารถถือได้2แบบคือจะถือแบบเอากระดุมตรงนี้ปลดออกก็ได้ให้มันจะเป็นลุคที่แบบว่าดู casual ประมาณนี้นะคะหรือว่าจะติดกระดุมก็ได้เดี๋ยวจะติดให้ดูนะคะนี่ค่ะพอติดแล้วมันก็จะได้ลุคอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นลุคที่แบบว่าดูเป็นทางการขึ้นมานิดนึงเนาะข้างในนะคะทุกคนก็จะสังเกตเห็นว่า lining ของเขาเนี่ยจะเป็นหนังทั้งหมดเลยคือกระเป๋าใบนี้คือเป็น detail หนังทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นข้างนอกหรือว่าข้างในตรงนี้นะคะแล้วก็จะเป็นหนังสีเดียวกันกับข้างนอกเลยค่ะสวยงามมากให้ความรู้สึกหรูหราแล้วก็ luxury เนาะจริงๆกระเป๋า Fendi เนี่ยส่วนตัวแล้วนะครั้งแรกที่จอร์จเห็นเลยเนี่ยจอร์จรู้สึกว่าจอร์จเฉยๆคือมันเป็นกระเป๋าที่แบบเป็นกระเป๋าธรรมดาธรรมดาเลยอะที่อาจจะแบบ everyday อะไรเงี้ยซึ่งจอร์จก็ไม่ได้มองว่าแบบมันสวยหรือว่ามันอลังอะไรขนาดนั้นเนาะจนกระทั่งแบบว่าเห็นบล็อกเกอร์ใน YouTube เนี่ยเขารีวิวกันเยอะมากๆเลยก็เลยเริ่มมีความสนใจแล้วหลังจากนั้นเนี่ยน่าจะประมาณช่วงปีที่แล้วค่ะจอร์จได้เข้าไปที่ช็อป Fendi แล้วก็ลองเข้าไปดูปรากฏว่าชอบมากๆความประทับใจแรกของจอร์จคืออะไรรู้ไหมคือความนุ่มของหนังค่ะทุกคนหนังของเขาเนี่ยจริงๆจะมีหลายแบบมากๆเลยแต่ว่าแบบที่จอชอบนะคะก็คือหนัง lamb อย่างใบนี้เนี่ยก็จะเป็นหนัง lambskin คือมันจะมีความ soft ความละมุนแบบมันนุ่มมากๆเลยจนล่าสุดนะคะก็มาเจอกับใบนี้ที่ช็อปคือใบนี้นะคะทุกคนมันเป็นรุ่น limited edition นะคะเนื่องจากว่ามันมี Monster Eyes อยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะมันก็เลยเป็น limited แต่ละช็อปเนี่ยจะมีอยู่แค่ช็อปละ1ใบเท่านั้นก็เลยรู้สึกว่าชอบมากจริงๆไม่ได้ชอบเพราะว่ามันเป็น limited นะแต่ชอบตรงที่ว่า combination นะคะสีอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันเป็นสีแบบ เป็นสีที่มีความละมุนมีความแบบ soft แต่ว่าในขณะเดียวกันคือทาดาเปิดออกมาคือมีตา monster อยู่ข้างในนึกออกปะหูจับเนี่ยเป็นสีดำจอชอบมากๆเลยเพราะว่าหลายๆ ครั้งที่เวลาจอใช้กระเป๋าสีอ่อนแล้วเนี่ยจอจะค่อนข้าง concern กับหูจับเพราะว่าบางทีจอจะรู้สึกว่าเวลาเราทา hand cream หรือทาโลชั่นอะไรเงี้ยแล้วเราต้องจับต้องถือแบบนี้นึกออกปะหรือบางทีเราต้องหิ้ว แบบเนี้ย มันจะทำให้หูจับที่เป็นสีอ่อนเนี่ยเปลี่ยนสีไวมากๆเลยนะคะสีมันจะดูดแล้วมันก็จะเริ่มดำเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันมาเป็นหูจับสีดำแล้วจอร์จก็เลยรู้สึกว่าชอบมากๆเป็นพิเศษเลยนะคะสำหรับความพิเศษของกระเป๋าใบนี้นะคะทุกคนทาดานี่เลยค่ะก็คือว่าเขาจะมี rain coat แบบนี้แถมมาให้สำหรับกระเป๋า FENDI PEEKABOO ทุกใบเลยนะคะซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยเพราะว่าสภาพอากาศบ้านเราค่ะทุกคนคือมันเป็นอะไรที่ฝนตกบ่อยมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มี rain coat แถมมาแบบนี้มันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะโอเคเดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนะคะก่อนอื่นเนี่ยเราต้องปิดตรงนี้ก่อนค่ะมันจะได้ใส่ง่ายๆสำหรับใครที่จะไปเที่ยวต่างประเทศอะไรอย่างนี้นะก็แนะนำว่าควรจะพก rain coat แบบนี้ไปด้วยเนาะเพราะว่ามันจะช่วยกันฝนกันหิมะอะไรอย่างนี้ได้เพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้ว่าฝนหรือว่าหิมะเนี่ยมันจะตกมาตอนไหนนี่นะคะพอใส่ให้น้องแล้วก็จะเป็นอะไรแบบนี้น่ารักมากๆเลยนะคะนี่โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงในเรื่องของราคากันเลยดีกว่านะคะก็ ดูจากใบเสร็จนะคะราคาอยู่ที่ 141,500 บาท ก็เป็นอะไรที่เจ็บหนักเอาการเหมือนกันนะคะเพราะว่ามันเป็นกระเป๋ารูปทรงที่แบบว่าธรรมดาธรรมดานึกออกป่ะแต่ว่าราคาโหดมากนะคะก็นั่นแหละรู้สึกดีใจมากที่ในที่สุดก็ได้ FENDI PEEKABOO มาในครอบครองนะคะก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบใบนี้หรือว่าไม่ชอบยังไงคอมเมนต์มาบอกกันด้วยค่ะจอร์จอยากฟังความคิดเห็นเนาะหรือว่าใครที่ใช้กระเป๋าใบนี้อยู่คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะจอร์จมองว่ามันสามารถ match กับเสื้อผ้าได้หลากหลายแบบมากๆเลยนะคะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูแล้วกันเนาะว่าจอร์จจะ match กระเป๋าใบนี้กับเสื้อผ้ากับลุคอะไรบ้างก็ฝากติดตามกันที่ Instagram Baby Jossy ด้วยนะคะแล้วก็ Facebook Jossy Berry จ้ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะคะเอาเป็นว่าเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าโอเคปะบ๊ายบาย